กำลัง จะเสร็จอยู่พอดีครับ ผมดัน ตกหลังคาทะลุมาจากตรงนี้ ดีที่ มีเชือก เชือกรัด ผมตกใส่เชือก ไม่ได้กระแทกพื้นครับเพราะว่า ผมมัดอันนี้ไว้กับ ลูกกรง หน้าต่าง นี่ โอ้โห ผู้ชม แผล รองเท้าหายไปข้างหนึ่ง โอ้ ชีวิตยังดวงแข็งจริงๆเกิดมาไม่เคยตกหลังคา สูงด้วยครับหนึ่ง ตกทะลุผม ตัวผมพาดอยู่นี่พอดีครับ ไม่ได้กระแทกพื้น โอ้โหแม่เจ้า ตายตายตาย มอมแมม แล้วครับ กระเบื้องแตกไปสี่แผ่น ตัวผมตกลงไปด้านล่าง ดีที่ ไปห้อยอยู่กับเชือก ไม่งั้นกระแทกพื้น โอ้แม่เจ้า ข้อดีข้อดี ผมยังมีอารมณ์มาถ่ายคลิปอยู่อีกนะครับเนี่ย นี่ครับ รูที่ตก กระเบื้องช่วงนี้มันห่าง ความจริงต้องเดินบนน็อตนี่ครับ เขาทำคานห่างไป โอ้ วันนี้จะขึ้นตัดไม้บนหลังคาอีกรอบครับ เป็นวันที่สามทำมาสองวันยังไม่เสร็จ ลงทุนซื้อ ที่ตัดกิ่งแบบยืดหดได้ วันนี้ผมยืมเข้ามาครับอันนี้ยาวมากครับ ใช้วิธี นี่ เชือกดึง จะเป็นเชือกดึงครับ ตัดกิ่งไม้ด้านบน ยาว สิบกว่าเมตรครับความยาวเนี้ยยืดหดได้ เดี๋ยวจะเอานี้ขึ้นไปข้างบน เนื่องจากว่าเป็นหนามเยอะครับ เราเข้า เข้าใกล้หนามไม่ได้เดี๋ยวจะเกี่ยวเราเป็นแผลสองวันแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นหลังคากันฝนเพิ่งหยุดตก ต้องปีนขึ้นมาแบบนี้ นี่มันสูงมาก ใบไม้จะร่วง ส่วนที่เป็นปัญหาอยู่ตรงโน้นครับเนี่ยเริ่มแห้งแล้ว ตัดไว้ อุปกรณ์พร้อม อืม ค่อยๆค่อยๆบางช่วง คานมันห่าง ต้องเหยียบตรงที่มีตะปูนี่ครับ ตรงน็อตนี่ครับมันจะมีคานเหยียบนี่น้ำหนัก อีกจุดก็ไกลเกิน ฮึบ โอ้ รอยฝนเพิ่งหยุดตก อุ้ย นี่ครับเวลาฝนตกแล้วมันจะ ขังอยู่ในนี้ เอาตรงนั้นออกก่อน ครับ ชอบที่สูง เวลาผมขึ้นมาอยู่บน หลังคานี่นึกถึงเพลง อะไรนะครับ เดอะซีรีส์ไทยบ้าน กอดเสาเถียง ไม่ได้คิดสั้นนะครับ นี่ที่รั่วๆแตกๆเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเอาแล็กซีน เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นร่องบน ถ้าแตกร่องนี้ น้ำจะไหลลงแต่ทีนี้ก็ยังชั่วครับถ้าแตกตัวตัวนูนนี้ นี่นี่นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดกันก่อนครับ จะใช้ตะขอนี่มอง เข้าใกล้ไม่ได้ต้องใช้ตะขอนี่ตัด ล็อกแบบนี้ครับแล้วก็ดึงเชือก ด้วยในการ ทุนแรงของเราเยอะครับขนาดไม้ หนาๆใหญ่ๆตัวนี้ก็ตัดได้ออก แค่ดึงเชือกเข้าหาตัว เมื่อวานนี้ผม ทำอยู่ตรงนั้นครับมีรังผึ้ง เกือบต่อย เดี๋ยววันนี้อากาศจะเอาให้เสร็จ ท้องฟ้าก็พร้อมที่จะฝนตกครับ ไม่งั้นเรานอนไม่ได้ ต้องจำเป็นครับ นี่ อุปกรณ์ ยาวมาก ด้านหลังอำเภอบ้านไร่ครับ ก็เหงื่อแตกแล้วครับพอดีลืมเอาคาดขึ้นมาอีก ขั้นจะลงไปอีกก็เสียเวลา นี่ยังเหลือเยอะ นี่ครับ ทำต่อ เป็นการดันด้วย ไม้ไผ่ ห้ามโดนตัวเด็ดขาด ถ้าตัดไม่ละเอียดก็ เกี่ยวกันครับ นี่ จ้างคนก็ไม่มีใครอยากทำครับเพราะว่า งานหิน เดินหมิ่นมากก็กลัวตก ตามด้วย การกวาดใบไม้ส่วนที่เหลือ ต้นนี้เผลอแป๊บเดียวมันขึ้นเร็วครับ ยิ่งหน้าฝนนี่ ไม่ถึงปี นี่ผมทำมาประมาณ สิบกว่าครั้งแล้วครับ ก็ถือว่าสิบปีนั่นแหละ เหงื่อหยดจนหลังคาเปียกบางจุด อืม อืม จนบางที กิ่งไม้ที่มาทับอยู่วันนี้จนออกรากครับเนื่องจากว่ามันมีความชื้นมาก น้ำก็จะ ย้อนเข้าไปใน กระเบื้อง อีกอย่าง เขาทำหลังคาไม่ชันมากเท่าไหร่ หลังคาป้านครับ ดูสิครับเนี่ยเหมือน เหมือนดินดีๆ นี่ พักเหนื่อย ดีที่ อากาศไม่ร้อนวันนี้ครับ เมื่อวันแรกที่ผมทำมันก็คือเป็นวัน พฤหัสแล้ววันศุกร์ผมเข้าบ้าน นอนเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ได้เลยครับ หลังนี่ไหม้แสบ เนื่องจากวันนั้นเรา ตากแดด ถอดเสื้อตากแดดครับ นี่หน้าเขาถึงบอกว่าเป็น โรคผิวหนัง หลังไหม้ครับแสบ จนเข้าไปฝันเลย จุดก็ทิ้งไม่ได้นี่ตัดไม่ได้ พอตัดไม่ได้ก็ เจอปัญหานี่ครับ จะไปอุดตรงเนี้ย ต่อต่อไปก็สะสมอีก ทำไปก็ ฟังเสียงนกกระปูดร้องไป นกเยอะครับ เกี่ยว เขายังชั่วไหนวันนี้ ไม่ร้อน เสร็จงานพอดี สุดเอื้อม ด้านบนเรียบร้อย ปล่อยให้ด้านบนนี้ แห้งกรอบ หักค่อยมาทำใหม่ครับ เราไม่สามารถนอกจาก ใช้แมคโคร เกี่ยวดึงไปทางโน้น เขาปลูกมันสำปะหลังหมดแล้วครับ ใช้รถเครนมาดึงก็ไม่ได้ เหลือแต่ด้านล่างครับ ไปกวาดด้านล่างต่อ นู่น ยังเหลืออีกเพียบ บางจุด เราต้องหารอยแตกยิ่งเป็น ร่องด้านล่างถ้าข้างบนนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นี่ครับต้องยาตรงนี้ นี่ครับ ช่วงนี้จะแตกเยอะหน่อยครับสองแผ่น ไล่ป่ามาเรื่อยๆครับตามจุดต่างๆ นี่ ทางยาว ยาจง แล็กซีนหมดนี่ครับ เหมือนกับ เอ เพลงเรื่องกอดเสาเทียง บนหลังคาแบบนี้ ลมเย็นสบายครับ ดู ใบไม้ เดี๋ยวจะเอา ด้านล่าง ให้เสร็จ แล้วก็กวาด ตรงนั้นก็เสร็จแล้วครับวันนี้น่าจะเสร็จ วันหลังเดี๋ยวเอาแล็กซีนมายาใหม่ เหลือประมาณสักสองแผ่นครับ ที่ไปเหยียบ หญ้าคุมไว้ แบบแผ่น แผ่นใส ทะลุครับ อันเนี้ยจะลงไปกลางบ้านได้ นี่ไม่มีทางไปต้อง ต้องดันลงหน้าอย่างเดียวโอ้ อืม ผมกลัวผมลื่นลงไปด้วยครับนี่ท่านผู้ชม อืม นี่ โอ้ย เหลือใบไม้ แล้วก็มาซ่อม ตัวนี้ผมเอามาปิดไว้เหมือนกัน อันนี้ทะลุลงไป แผ่นนี้ครับ นี่ จะลงด้านล่าง นี่ หลังคาไปชนกัน ก็จะเป็นการกวาดออกยากครับปกติ นี่เป็นรางน้ำอุ้ย แตก นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือช่วง หลังคามาชนกัน กวาดใบไม้ ทางนั้นลงมาตรงนี้ ทางนี้ลงมานี้ น้ำขังอยู่ตรงนี้ ก็จนปัญญาครับบางที ท่านจะเอาไฟมาเผาก็ ไหม้บ้านพอดี